ไปแคมปิ้งกันค่ะทุกคน จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส้มศรีจะพาไปแคมปิ้งนะคะ แต่ว่าออกบ้านแต่ละทีฝนตกอีกแล้วจ้ะทุกคนค่ะ <laughs> ฝนตกอีกแล้ว ตกตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้ามาคิดว่าเมื่อเช้ามันจะหยุดไม่หยุดจ้า วันนี้เราจะไปสระบุรีกันนะคะ เราจะไปที่แคมป์ลานรัก ใช่ไหม ใช่แหละ แก่งลานรัก ลานรักแคมป์ <laughs> แก่งลานรักหรือว่าลานรักแคมป์นะคะ แล้วก็บรรยากาศอึมครึมมากจ้ะ อุ๊ยฝนตกอีกแล้วค่ะ <laughs> พี่ส้มบอกบ้านแต่ละทีเนี่ยฝนตกตลอดทุกทริป ไม่มีทริปไหนที่ ไม่มีฝนเลย ฝนอีกแล้วจ้ะ ลานรักแคมป์หรือแก่งลานรักตั้งอยู่ในบ้านบึงไม้ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ขับรถจากกรุงเทพเป็นระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ลานรักแคมป์ ลานรักแคมป์ แดดมาแล้วจ้าทุกคนจ้า แดดมาแล้วจ้า แดดมาแล้วจ้า คิดว่าฝนสิบ่หยุด ฝนหยุดแล้วนะคะ แดดมาแล้ว
อืม
โอ้นั่นไงค่ะ ป้ายอยู่ข้างหน้า เห็นป้ายแล้ว มีทิวไผ่ นี่ ป้ายอยู่ตรงนั้น แก่งลานรัก ตรงนี้น่าจะเป็นที่เราลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวส้มถามก่อน ทุกคนค่ะ เราลงไปถามพี่เขานะคะ เขาให้เป็นจุดชำระตังตรงนี้ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ อ่าเขาให้ขับรถไปเลือกลานเองนะคะ
ขับรถไป
ว่าแล้วแต่ว่าเราจะลงตรงไหน drop ของลงตรงไหนอะไรดังยังไงได้เลย ซึ่ง
หนึ่งถึงสี่นี่คือต้องจอดที่ลานจอดรถแต่ถ้าเป็นร้านอื่นนี่จอดข้างถนนแล้วก็ขนของได้เลย
หนึ่ง อ๋อ อื ม นะคะ หนึ่งคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ลานสิบเจ็ดนะคะ จะเป็นลานเดียวที่มีน้ำอยู่ให้เล่นได้ ก็ดีนะ แต่ ส้มคิดว่าสายมาคนจะเยอะ เพราะว่าตรงนี้มันมีแค่ลานนี้ลานเดียวที่เด็กๆเล่นน้ำได้ เราจะกลับไปที่ลานสิบสองค่ะ ไปค่ะ ไปลานสิบสองดีกว่า ไปคิดว่าน่าจะเงียบกว่า แต่ว่ามันมันใหญ่นะคะ มันมีโซนนู้น แล้วก็โซนฝั่งนู้นอีก ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะ แบบมีข้างในอีก ข้างในก็จะเป็นแบบเป็นสวนร่มรื่น แก่งลานรักเป็นลานกางเต็นท์ที่มีพื้นที่กว้าง มีที่กางเต็นท์ประมาณ สิบเจ็ด ลาน แต่ละลานมีหญ้าเขียว มีต้นไม้ มีวิวภูเขา อากาศเย็นสบาย มีลำธาร มีที่เล่นน้ำหลายจุดค่ะ มีเสื้อชูชีพให้เช่าด้วยนะ มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกเครือข่าย มีพนักงานดูแลทำความสะอาดห้องน้ำและภายในลาน มีร้านอาหาร สามารถสั่งอาหารและเครื่องดื่มได้ด้วยจ้า งดใช้เสียงหลัง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ เราจะไม่ลงไปลานสิบสองแล้ว เราก็จะ ตั้งบ้านเรา ตั้งบ้านเราที่ลานสิบเจ็ดนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม นี่ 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 นี่ข้างริมน้ำเลย แล้วก็ใกล้ห้องน้ำด้วย ตรงนี้เป็นน้ำ แล้วก็ห้องน้ำใกล้ๆ นี่ ถอยรถมาจอดก่อน ทุกคนคะ วันนี้ส้มศรีได้ tarp มาใหม่ tarp Madfox เดี๋ยวส้มจะลองกางครั้งแรกของการกาง tarp ของส้มดูว่าจะเป็นยังไง ไปไปฟัง มาดูกัน มาดูกันนะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง กางเป็นไหม ทุกคนค่ะ มันอะไรบ้างก็ไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยอะ ไม่สามารถหรอกนะ มืออะไรใครย้อยนะ ไม่ใช่ทางของหนู ไม่ใช่ทางของส้มขออนุญาต มา มาทำเดี๋ยวส้มจะไปถ่ายให้เองส้มไม่ไหวหรอกไม่รู้เชือกอะไรเป็นเชือกอะไรเต็มไปหมดเฮ้ย ไม่ไหวจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น tarp ของ Madfox นะคะทุกคน ตัวของ tarp ก็จะมี ยู วี กัน ยู วี นะคะ แล้วก็เคลือบกันน้ำด้วย เนาะขนาดของตัว tarp สี่จุดห้าคูณห้า แล้วก็เขาก็จะมีในชุดเขาก็จะมีเสาเหล็กให้นะคะ เสาเหล็กก็ สองจุดสี่ เมตร สองเสา แล้วก็มีเชือกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ เส้นพร้อมกับ stopper นะคะ เชือกพร้อมกับ stopper สิบ เส้นทั้งหมด ก็ข้างในก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวไม่ร้อน อย่างที่เขาบอกเคลือบกัน ยู วี กันน้ำ ซีลกันน้ำเรียบร้อย อืม ถือว่าโอเคเลยค่ะ ใหญ่มาก อยู่ได้กันหลายคน ก็คืออยู่ได้กัน สี่ ห้า หก คนเลยเนี่ย ปาร์ตี้แก๊งใหญ่ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาแล้วถึง แก่งลานรักแล้วก็พร้อมกับเต็นท์ใหม่ของส้มเต็นท์ Coleman Tough Dome สามศูนย์สองห้า นี่นะครั้งแรกของเรา เราเข้ามาดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ ส้มจะลองกางอีกเหมือนเดิม <laughs> ส้มจะลองกางคนเดียวดูนะคะ ว่าจะรอดหรือร่วง ถ้าไม่รอดก็ มาช่วยเด้อมาจ้า ข้างในเต็นท์นะคะ ปุ๊บ ขำ ไปทำความสะอาดบ้านก่อนนะคะทุกคน ที่เก็บขี้แมวขี้หมา สู่หาเห็ดเนาะกูบอกให้ซื้อไปกวาดอันนี้ไงว่ากูมาซื้อ แมวเข้าบ้านเรา มันก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเข้ามานะ บ้านหลังน้อยของเรา เรียบร้อยเลยค่ะ เต็นท์ของเราบ้านใหม่ของเราครั้งแรกนะคะ Coleman อันนี้เราจะนอนตื่นสายได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันมีเทคโนโลยี Dark room นี่ไงข้างในมันจะเคลือบเป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะทำให้แบบพอเราปิดเต็นท์อ่ะมันจะมืดมาก แสงมันจะลอดส่องไม่ได้จริงๆมันมี นี่นะคะมันจะมีแบบ เป็นแบบทั้งมุ้งแล้วก็เนี่ยแต่ว่าส้มเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวส้มจะเอาออกมาให้ดูเดี๋ยวส้มแต่ว่าตอนนี้ส้มเก็บไว้ก่อนส้มจะเอาที่นอนมาลงก่อน นะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ มาจ้ามาดูในบ้านของเราค่ะทุกคนค่ะ มาจ้า นี่นะคะ นี่ วันนี้ก็จะเป็นดาดฟ้านะเปิดได้เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวจะมีมุ้งด้วยนะจ๊ะไม่ใช่ว่าแบบเปิดแล้วนี่นะเก็บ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 พับเก็บแบบนี้ก็ได้ เนี่ยซึ่งจะทำให้ดู ดูดาวได้ดูตอนกลางคืนนะเพราะว่ามีมุ้งไงมันมีมุ้งเปิดได้ทั้งสี่ทางเลยนะจ๊ะ ไงไงไงดูดาวตอนกลางคืน ดูดาวนะจ๊ะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเอาเหมือนมีลมมาเหมือนกัน เป็นทั้งสี่มุมแล้วก็ข้างๆมาดูข้างๆกันจ้ะ ทุกคนเพราะว่าข้างๆก็จะมีมุ้งเนี่ยเอาลมลมจากข้างๆได้ เป็นเป็นแบบเต็นท์ตัวที่ อากาศถ่ายเทแบบโฟเลยมีสองข้างนะข้างนี้แล้วก็ข้างนะแล้วก็จะมีนี่จ้ะ ถุงใส่โทรศัพท์ไว้เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นเก็บนู่นก็ได้เนี่ยไงมีทั้งสองข้างเลยนะคะข้างนู้นก็มีเหมือนกัน เราจะเปิด ปุ๊บกว้างใหญ่ไพศาล จะเปิดหรือว่าเราจะปิดก็ได้ นี่ สวยงาม ตรงข้างหน้าก็จะนี่นะส้มเก็บไว้ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดู ก็จะมีเป็นมุ้งลวดแล้วก็เป็นมุ้งแบบตะข่ายนะคะ แต่เล็กๆเล็กๆก็แบบ ปิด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  มืดแบบมองไม่เห็น เนี่ย อุ๊บมืดปะจ้ามืดปะจ้า มืดนะคะเนี่ยดูสิ มืดจ้านี่กลางวันแสกๆนะคะ กลางวันแสกๆแล้วจ้าก็จะปุ๊บอันนี้เราปิดแบบ
เรายังไม่ได้ปิดข้างหน้า
เนี่ย เนี่ยเราไม่ได้ปิดข้างหน้านะคะแต่ว่ามืดจริงๆแบบมืดจริงๆถ้าตอนกลางคืนอ่ะมันจะมืดกว่านี้นะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ถึงมันจะมืดเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเรามีโคมไฟน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนี่ไงปู จากร้านทาวอินทาวแคมปิ้งนะคะพี่เขาแถมให้มากับอ่าตัว tarp Madfox ที่เราไปซื้อมานี่น่ารักไหมแขวนตรงนี้น่ารักน่ารัก นี่มีที่แขวนนะจ๊ะ เราก็จะใส่นะ เป็นแบบชาร์จแบตเตอรี่นะคะมีไฟได้สองระดับเนี่ยน่ารักเชียวนี่เราอยากได้ไฟขาวเราก็เปิดไฟส้มเนี่ย น่ารักไหมฮะ เหมาะสำหรับสำหรับคนที่อยากมาแคมปิ้งแล้วก็ขี้เกียจเหมือนน้องส้มนะก็คือเราจะไม่ตื่นเช้า เราจะแบบตื่นสายๆเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงอย่างนี้เราก็นอนแบบนี้ได้เลย สายตูดโด่งเราก็จะไม่เห็นแสงตะวันแต่ถ้าเราเปิดออก รู้ถ้าเราแบบกลัวว่าเราจะแบบ คำคำมองไม่เห็นนะคะเปิดโคมไฟ อ่า ถ้าเรากลัวว่าเราจะนอนแบบตื่นสายแบบนี้เราก็เปิดตรงนี้ไว้ก็ได้ เนี่ยค่ะเราก็เปิดไว้ดูดาวตอนกลางคืนแล้วก็พอตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้พอดีส่องลงมา ตื่นเนี่ยโอ้ดีงามสวยงามมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยอากาศโล่งโปร่งสบาย มีช่องทางลมโฟตอนกลางคืน ดี ดีนะคะเยี่ยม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  เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสร้างบ้านเรียบร้อย อาณาจักรของเรา ไหนจะมาไปดูนี่อาณาจักรของพวก ตึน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  นี่นะคะ หนึ่งเต็นท์และหนึ่ง tarp และ หนึ่งสระน้ำน้ำสีเขียวมรกตเป็นตะโดดแต่ว่าว่ายน้ำบ่เป็นมีสไลเดอร์ด้วยเด้อนู่นน่ะเห็นไหมคะ มีสไลเดอร์นั่นนะคะข้างหลังเราแล้วก็ นี่ลานสิบเจ็ดเขาก็จะมีเปลาะพักปลั๊กอ่า ให้ต่อไฟนะคะที่นี่ค่าเข้าคนละเข้าเข้ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีไฟให้ใช้ฟรีนะจ๊ะ เนี่ยต้องเลือกทำเลที่ใกล้ห้องน้ำจากห้องน้ำห้องน้ำอยู่ข้างหลังเราตรงนู้นเดินไปนิดเดียว ใกล้ห้องน้ำลานชะล้างที่ล้างจงล้างจาน ถือว่าสะดวกสบายร่มรื่น อากาศเย็นดีอากาศเย็นดินใต้ต้นไม้ สวยงามมาก ตรง ตรง อืม อืมเย็นชื่นใจ อืม อ่า เย็นชื่นใจหายเหนื่อย อื้อฮือ หัวอก เทใส่ในนี้หน่อย ไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ
หมดทุ่ม
อืม ตักใส่จานข้าวมาจากว้าว ว้าว กะเพราหมูสับ ชิมก่อนนะคะทุกคน กะเพราหมูสับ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  ร้อนร้อน อืม ทั้งร้อนทั้งอร่อยอืม อร่อย อืม ข้าวมันร้อนมากนะคะเพราะว่าเพิ่งหุงเสร็จ อร่อยมาก อร่อย ค่ะน่าทานค่ะ เป็นไงคะทุกคน สีแบบ <sighs> กลิ่นซีอิ๊วอันหอมหวานนะโดชะมาแล้ว มา โอ้สูกูใส่บ่เป็นตะเกียบ เกียบตะกาบ อืม เดี๋ยวกินแบบไม่ไม่ใส่น้ำจิ้มก่อน อืม อร่อย หวานซีอิ๊ว อืม ฟินมากมาก อืม ใครอยากรู้วิธีทำไปดูใน คลิปน้องส้มนะคะ คลิปแม่ตัวดีปลาทำแซลมอนนะคะ อืม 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 ฟินาเร่ อืม กินนะ หอม เลยจังเลยเนื้อสเต็ก สเต็กส้มสี เนื้อสเต็กของเรา หิมาลัย เกลือหิมาลัยนะคะเป็นเกลือที่มีประโยชน์ เฮ้ยเฮ้ย ผู้เชี่ยวชาญด้านการหมุนหมุนพริกไทย เรียบร้อย จิ้มน้ำจิ้ม นี่เขาโรยเกลือเขาว่า อืม มือจ๋าพ่อจ๋า เหนียวมาก <laughs> เปลือกอีหยังเลยไม่เหนียวแท้ หมูสาม แตกปุปะปุปะปุปะอืม โอ้ เทน้ำมันใส่ขวดได้เลยนะ สุกแล้วนะคะทุกคน นี่หมูย่างหมูหมักน้ำปลา เพิ่งจะกินกับผัก เกาหลีก็โอ๊ยโอ๊ยขอโทษจ้าไม่ยังดอกเชื้อโรคเพราะท่านได้เห็นเชื้อโรครับแล้ว ใส่น้ำจิ้มซุกี้นิดหน่อยนะจ๊ะ เนี่ย เผาสะกอนอย่างมันลวกปาก อืม อืม อื ม อืม เค็มเจ๊ เค็มเจ๊ แต่มันดีทั้งนั้นเนี่ยหมูสามชั้นอ่ะ เข้ากันเลยเข้า หมูย่าง อืมเผือก อืม ความปวดร้าวความเศร้าทำไมเธอเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆ เธอบอกให้ฉัน ยอมรับความจริงที่เจอให้ฉันเลิกคิดถึงเธอ กีดขวางทางรักเหมือนเป็นมาร จะตามรังควานให้สาใจกีดเทลงไป ให้รักเธอมีสีดำ
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
แปดโมงกว่า
แปด แปดโมง แปดโมงยี่สิบเอ็ดนาที เออเต็นท์มันดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะดูสิมันยังแบบทำให้เรานอนได้นาน ทำให้แบบ โอ้อยากนอนต่อ <laughs> แต่ว่าหิวแล้ว มีความแบบปวดหัวนิดหน่อยเพราะว่าน่าจะแฮงก์จากการดื่มเมื่อคืนนี้ ยอมรับความจริงที่เจอ ไปเราไปดูข้างนอกกันว่าเป็นยังไง เป็นการแบบตื่นที่สดชื่นที่สุดตั้งแต่ไปแคมปิ้งมา
ทำไมคะ
เพราะว่าปกติตื่นแต่ตีห้าเพราะเต็นท์เดิมมันแบบไม่ได้เป็น dark room แบบนี้ค่ะ มันทำให้เราพอเจอแสง โอ้โห คนละโลกเลยค่ะ แดดเริ่มมาแล้ว มันดี มันดีจริงๆ ปุ้ม แซนด์วิชของเราไม่มีผักไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเรากินหมดแล้วเมื่อคืน อืม นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ง่ายได้ ชิมกันนะ อืม อร่อย ถึงจะไม่มีผัก ไม่มีมะเขือเทศก็อืมอร่อยจัง อืม มันก็อยู่แล้ว อืม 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 อร่อย ทำเองกินเองอร่อยเอง ผ่าน การออกมาลองทำอะไรใหม่ๆ อะไรที่เราไม่เคยทำในสถานที่ที่เราไม่เคยไป เคารพและให้เกียรติสถานที่ เคารพและให้เกียรติผู้อื่น ส้มว่ามันเป็นอะไรที่เปิดโลกใหม่ของเรานะ มันคือการพักผ่อนในรูปแบบที่ต่างออกไป อยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยมาแคมป์มาลองดูนะคะ มาลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำ ความสุขที่เราทำได้และหามันได้ด้วยตัวเราเองค่ะ กลับบ้านเรากันค่ะทุกคนค่ะสำหรับทริปนี้ของส้มศรีขึ้นบ้านใหม่ อ่าเต็นท์ใหม่ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลานรักแคมป์เป็นครั้งแรกที่ส้มมาเหมือนกัน ทุกอย่างรู้สึกว่าดี <laughs> ดีมากๆเลย โดยเฉพาะห้องน้ำห้องน้ำสะอาดมากค่ะ แล้วก็ลานก็ใหญ่กว้างขวาง วันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กลับบ้านเรา บ๊ายบาย